1 2 3
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Glass House B4 นะคะ วันนี้ค่ะแอดมินนะคะ มาจากเพจพี่หมีพูลวิลล่าพัทยาวันนี้เราจะมาแนะนำบ้านพูลวิลล่าทรงปิดนะคะ เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆทุกคน และตัวบ้านนะคะจะห่างจากทะเลหาดบ้านอำเภอค่ะประมาณ 7 กิโลนะคะทุกคน นี่เราจะให้ดูบริเวณนี่คือภายในบ้านนะคะ คือพื้นที่กว้างมาก สามารถจอดรถได้ประมาณ 5-6 คันเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะทำแบบปิ้งย่างเรามีเตาปิ้งย่างให้นะทุกคนอยู่ตรงนี้ เราต้องมาปิ้งย่างข้างนอกนะคะ เนี่ยมันจะมีแบบกลิ่นและตรงนี้นะคะ ก็จะมีเตาปิ้งย่างให้ค่ะ เราสามารถยกไปปิ้งย่างตรงหน้าบ้านได้เลยนะคะ
เปิดประตูเข้าไปได้
หรือว่า ไม่ต้องเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวานะคะ ทุกคนตรงนี้จะมีประตูอีกบานหนึ่ง เห็นไหมมันจะเชื่อมต่อกับห้องสนุกตรงนี้เลย
บ้าน Glass House B4 เป็นบ้านที่สระอยู่ในร่มนะครับ สามารถเล่นน้ำนะครับ แล้วก็เสียงดังได้ทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ต้องรบกวนข้างบ้านนะครับ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ จะเป็นบริเวณห้องกินข้าวนะครับ จะอยู่บริเวณชั้นลอยนะครับของสระว่ายน้ำนะครับ สามารถมองเห็นเด็กๆเล่นน้ำได้นะครับ ส่วนห้องเนี่ยสามารถทานอาหารได้ถึง 15 คนขึ้นไปเลยนะ นี่ข้างๆห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะเป็นโซนคาราโอเกะนะครับ จะมีเพลงนะครับ แล้วก็เปิดจาก YouTube ได้เลยนะครับใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมีเป็นโซนสไลเดอร์ของเด็กนะครับ สไลเดอร์ของเด็กเนี่ยก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ลงแรงมากนะครับ น้องๆหนูๆก็สามารถเล่นได้นะครับ ส่วนถ้ากลัวว่าจะสนุกไม่พอนะครับ ก็จะมีสไลเดอร์ที่เป็นของผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งยาวมาหน่อยนะครับ ประมาณ 4 เมตรนะครับ ลงได้นะครับ ไม่แรงมากนะครับ น้องๆหนูๆก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องมีผู้ปกครองดูแลนิดนึงนะสระว่ายน้ำของบ้าน Glass House B4 เนี่ย ข้อดีของสระหลังนี้เลยคือสระว่ายน้ำเขาไม่ได้ลึกมากนะครับ ตรงส่วนที่ลึกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 140 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่ตื้นเนี่ยจะอยู่สักประมาณ 60-70 เซนนะครับ ซึ่งน้องๆหนูๆเนี่ยชอบเลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลนะครับ นอกจากนี้นะครับ ข้างๆสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีบริเวณโต๊ะสนุกนะครับ ที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยนะครับ เป็นโซนที่ครบวงจรมากนะครับ ทั้งเล่นสนุก ร้องคาราโอเกะ เล่นน้ำนะครับ ได้บริเวณเดียวกันในห้องโถงข้างล่างนี้เลยนะครับ
และเราก็ ห้องครัวแล้วนะคะ นี่อุปกรณ์คือครบครันมาก ทุกคนพวกอุปกรณ์ภายในบ้านเขาเตรียมให้หมดเลยนะ แต่ว่าลูกค้าจะต้องเตรียมแบบพวกเครื่องปรุงมาเองนะคะ แล้วก็อาหารต่างๆพวกนี้นะคะเนาะวันนี้เราก็มีกับข้าวหม้อใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ เราทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่ นี่จากเชฟเราเลย อร่อยมากๆทุกคน แล้ววันนี้เราก็มีเมนู ปลาเผานะคะ พวกถังขยะถุงดำเขาเตรียมให้หมดเลยนะ และพวกหม้ออะไรเงี้ยมีหมดมีครบ ภายในชั้นล่างนะคะ ก็จะมีห้องน้ำค่ะ ตรงห้องนั่งเล่นนะคะหนึ่งห้องนะคะ ก็อยู่ชั้นล่างเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันเลย กระจกคือ ทุกคนกระจกบานใหญ่ชอบแอดมินคือชอบกระจก และตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องสุขานะคะนี่มีสองโถฉี่จะเรียงอะไรได้หมด สะอาดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันสว่างมันปลอดโปร่งและนี่ก็จะเป็นในส่วนของชั้นล่างนะคะของบ้าน Glass House B4 ค่ะ พามาดูห้องนอนห้องแรกกันเลยค่ะ นะคะนี่จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะเดี๋ยวเข้าไป หอมเป็นเตียงขนาด6ฟุตนะทุกคนมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูให้ค่ะ มีที่แขวนผ้าให้ด้วยนะคะ และตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ น้ำไหลแรงนะทุกคนแล้วก็จะเป็นฝักบัวน้ำอุ่น มีระบบน้ำอุ่นไปค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูเตียงขนาดเตียง มีเตียงใหญ่2เตียงนะติดกันแบบนี้ผ้าขนหนูก็คือมีพร้อมนี่จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำกันนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยนะคะ เห็นไหมสะอาดนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่3กันค่ะห้องนอนห้องที่3ก็จะคล้ายกับห้องแรกนะคะ ก็จะมีเตียงใหญ่เตียง1เตียงนะ นี่นะคะคือห้องที่4ของบ้านค่ะ ทุกคนและแอดมินก็ได้แนะนำบ้านหลังนี้ให้ดูหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะเราก็จะมีกิจกรรมเล่นน้ำเดี๋ยวเราขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ไป
4 3 2 1เริ่ม ซ้ายซ้ายซ้ายเองอ่ะซ้ายเองนั่นแหละดึงขึ้นมาซ้ายนั่นแหละซ้ายซ้ายซ้ายอย่าใช้มือใช้มือซ้ายซ้ายหมุนตัวทางซ้ายเฮ้ยเฮ้ยหมุนทางซ้ายหยุดหยุด
เอาให้หมดนะให้หมดช้อนนะให้หมดช้อนนะ 3 2 1เริ่ม
ขยับมาขวาขวา อย่าจับเอาขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกมา
โอ้โหเร็วเลย โอ้โหเร็วเลย
วันนั้นจะหมุนลงสระมาดู
เริ่ม หล่นเอาใหม่นะหล่นเอาใหม่นะ โอ้ยโอ้ย หล่นหล่นไอ้หมดไอ้หมด โอเค โอเค
แล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กลับไปไหมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เมื่อมาพูลวิลล่าแล้วไม่มีไดร์เป่าผม
พัดลมเบอร์ใหญ่เบอร์แรง มันไม่ได้เป่าแค่ผมนะขนตาก็เป่า
หลังจากเราเล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าบ้านกลาสเฮ้าส์ B4 หลังนี้นะครับ เล่นน้ำสนุกมากนะครับ เล่นกันได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ เด็กก็ไม่ต้องกลัวจมนะครับ เพราะสระไม่ได้ลึกมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเสียงเนี่ยจะไปรบกวนกับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านทรงปิดนะครับ ใช้เสียงได้ทั้งคืนเลยนะครับ บ้านพักนะครับ ราคาเริ่มต้น 5,900 บาท 12 ท่านนะครับ ในวันอาทิตย์ถึงพฤหัสครับ ส่วนวันศุกร์เนี่ยจะราคา 8,900 บาท 15 ท่านนะครับ ส่วนวันเสาร์นะครับจะราคา 14,900 บาท พักได้ 15 ท่านเลยครับ ใครสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ทักมาได้ที่ LINE แอดบ้านภูได้เลยนะครับ แล้วก็รบกวนเพื่อนๆหน่อยนะครับ กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับ ใกล้ถึง 1,000 ไลค์แล้ว ขาดอีก 600 เอง ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ